จะทำอะไร
จะทำแผลให้ไง
อย่างบทของแสงจันทร์เนี่ยเริ่มมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ cast ยากมาก พอเอาก้อยมา casting แล้วเธอเชื่อมั่นในตัวบทพอคือแสดงออกมาแล้วเนี่ยก็เชื่อได้ว่าเป็นตัวละครที่จับต้องได้
เป็นบทที่ท้าทายมาก มันมีความซับซ้อนในตัวละคร มันทำให้ก้อยรู้สึกว่าเนี่ยแหละ เป็นตัวละครที่ก้อยใฝ่ฝัน อยากจะแสดง มันมีแต่ความรู้สึกว่า ฉันอยากจะเป็นแสงจันทร์ อยากจะเป็นแสงจันทร์ให้ได้ ไม่ว่าอายุของแสงจันทร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ สิ่งหนึ่งที่มันยังคงมั่นอยู่ในตัวของแสงจันทร์นั่นคือความรัก
ยังรอผู้ชายที่ชื่อระวีอยู่ใช่ไหม ชื่อเพิงก็ไม่ได้ชื่อจริง ๆ ของเธอ เธอชื่อแสงจันทร์ ชื่อเพิงมันชื่อนางเอกในนิยายอ่ะ
ฉันจะชื่อเพลิน หรือจะชื่อแสงจันทร์ มันก็เป็นเรื่องของฉัน พี่ไม่เกี่ยว
บ้าน ดีป่ะ
อ้าวพร้อม
เหมือนกับชีวิตเธอ ใฝ่หาความรักที่แท้จริงมาอยู่เสมอ และในช่วงชีวิตหนึ่งเธอก็เหมือนจะได้เจอความรักนั้นแหละ แต่ว่า ความรักนั้นกลับทำให้เธอทุกข์ทรมานกับการรอคอย
ไกลกันเหลือเกิน คิดถึงแต่เธอนั้น